คุณแน่ใจแค่ไหนว่า สิ่งที่คุณจำได้เคยเกิดขึ้นจริง ความทรงจำของคุณอาจไม่ได้บอกความจริง แต่อาจเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ถูกวางไว้ในหัวคุณ โดยใครบางคน หรือบางสิ่ง Elizabeth Loftus คือหนึ่งในนักจิตวิทยาผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคเรา เธอเป็นนักจิตวิทยาชาวอเมริกัน ที่มีชื่อเสียงด้านการวิจัยเกี่ยวกับความทรงจำของมนุษย์ โดยเฉพาะเรื่องความเปราะบางและความผิดพลาดของความทรงจำ เธอเกิดในลอสแอนเจลิส แคลิฟอร์เนีย ในครอบครัวชาวยิว ลอฟตัสจบปริญญาตรีด้านคณิตศาสตร์ และจิตวิทยาจาก ยู ซี แอล เอ ปริญญาโท และปริญญาเอกด้านจิตวิทยาคณิตศาสตร์จากสแตนฟอร์ด ลอฟตัสเป็นผู้บุกเบิกการศึกษา Misinformation Effect ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความทรงจำสามารถถูกบิดเบือนได้ จากการให้ข้อมูลหลังเหตุการณ์ เช่น การเปลี่ยนคำในคำถามเช่น hit เป็น smashed สามารถทำให้พยานจำรายละเอียดที่ไม่เป็นความจริงได้ งานวิจัยของเธอเกี่ยวกับ false memory เช่นการทดลอง Lost in the Mall แสดงว่าสามารถปลูกฝังความทรงจำเท็จให้คนเชื่อได้ว่า เคยประสบเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น ลอฟตัสจัดการทดลองให้ญาติของผู้เข้าร่วมช่วยเสริมเรื่องราวปลอมเช่น ตอนเด็กเคยหลงในห้าง แม้เรื่องนั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่หลายคนกลับจำได้อย่างชัดเจน พวกเขาเล่ารายละเอียดเอง เช่นบรรยากาศในห้าง สีเสื้อของแม่ หรือความรู้สึกตอนร้องไห้ เธอวิจารณ์แนวคิดเรื่อง repressed memory โดยเฉพาะในคดีที่เกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดทางเพศ โดยชี้ว่าความทรงจำที่กู้คืนมานั้น อาจไม่น่าเชื่อถือ และอาจเกิดจากการชักนำ เธอค้นพบว่าแม้แต่พยานในศาลก็สามารถจำผิดได้ แม้จะมั่นใจว่าเคยเห็นกับตา ความทรงจำจึงไม่ใช่ข้อเท็จจริงเสมอไป แล้วถ้าไม่ใช่แค่คนเดียวล่ะ แต่คนทั้งกลุ่มจำผิดพร้อมกัน Mandela Effect คือปรากฏการณ์ที่คนจำนวนมากจำสิ่งเดียวกันผิดในลักษณะเดียวกัน เช่น จำได้ว่าเนลสันแมนเดลาเสียชีวิตในคุก ทั้งที่เขาได้เป็นประธานาธิบดีหลังจากนั้น หรือบางคนจำได้ว่าพิกาจูมีปลายหางสีดำ คิทแคทมีขีดกลาง แม้สิ่งเหล่านั้นไม่เคยมีจริงเลย แต่กลับกลายเป็นความทรงจำที่ฝังแน่น ในหัวของคนทั่วโลก Mandela Effect ชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางของความทรงจำมนุษย์ และสะท้อนว่างานวิจัยของ Loftus เกี่ยวกับความทรงจำเท็จ สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ส่วนใหญ่ ผ่านการบิดเบือนจากสื่อ สังคม หรือความคาดหวังส่วนบุคคล มันยังเป็นหัวข้อยอดนิยมในวัฒนธรรมป๊อปและการถกเถียงออนไลน์ สมองของเราไม่ได้บันทึกทุกอย่างแบบกล้อง แต่มันแต่งเรื่องให้สมเหตุสมผล เติมสิ่งที่ขาด ตัดสิ่งที่ไม่สอดคล้อง เรียงลำดับใหม่ตามอารมณ์ ไม่ใช่ตามความจริง หากใครบางคน หรือ เอ ไอ ที่ทรงพลังพอ สามารถวางความทรงจำทั้งชุดไว้ในสมองคุณ แล้วอะไรทำให้คุณมั่นใจว่า คุณคือตัวจริงที่เคยมีชีวิต ไม่ใช่เพียงโค้ดจำลองที่ถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าคุณเคยมีอยู่ คุณไม่สามารถย้อนเวลาดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริงได้ คุณมีแค่ความทรงจำที่อาจเป็นของคุณ หรืออาจไม่ใช่ เมื่อความทรงจำถูกสร้างได้ ตัวตนก็อาจเป็นเพียงภาพฝัน ในจักรวาลที่ไม่เคยมีของจริง